ครับเดี๋ยววันนี้ นะเราก็จะมาทดลอง เขียนโปรแกรมนะครับ สำหรับ PIC นะครับ PIC ก็ ให้แสดง LCD นะครับ การต่อ LCD Display ก็เอา CPU มาครับ เอาเบอร์ 877 นะฮะ 877 ก็ 87A ก็ได้ นะ A หรือไม่ A ก็คล้ายๆกันนะ <coughs> แล้วก็จะเอา7 segment นะ7 segment อ๋อไม่ใช่เอาLCD นะ LCD ให้เอาเบอร์นี้แล้วกันนะครับ เบอร์ LM016L นะครับก็ double click เอา double click เอาเสร็จนะครับ เอาแค่นี้ก่อน นะ จากนั้นเราก็ไป ต่อวงจร นะครับ ต่อวงจรตัวนี้ก็ เอามานะเอามาต่อวงจร ตัวนี้นั้นนะครับตัวนี้นั้น พอร์ตนะฮะขา RD4 เนี่ยนะ RD4 เป็น D4 นะฮะก็เป็น D4 นะครับ แล้วก็ D5 D6 นะสำหรับชิปเบอร์นี้นะครับ D5 D6 D7 แล้วก็ นะ ขา นะ ขาอื่นนะครับมีขา1เดี๋ยวเราค่อยดูนะครับในส่วนนี้ว่าเราจะต่อยังไงเดี๋ยวไปเขียนโปรแกรมก่อนนะครับ ก็ย่อในส่วนนี้ไว้ จากนั้นเสร็จก็ เอา คลิกขึ้นมาดูนะครับ คราวนี้เราก็ มา สร้างเลยนะครับ new project นะ project PIC Wizard นะครับ PIC Wizard แล้วก็ จะไปเขียนนะฮะ ไปเขียนที่นะ เอา ช่างยนต์แล้วกันนะครับ ในโฟลเดอร์ดูด้วยว่าเราเขียนในโฟลเดอร์ไหนนะครับ T02 ต่อไปผมจะให้เป็น T03 นะ T03 ก็ นะ T03 แล้วก็บอก CPU ว่า CPU ที่ใช้เนี่ยนะเบอร์อะไร ใช่ไหม นะแล้วก็ นะให้ไปติ๊กตัว driver นะ driver ก็จะเป็นตัว ให้เอา LCD นะ LCD drive นะตัวนี้ก่อน คราวนี้ก็ นะเลือกตัวเดียวนะครับโอเคไป นะจะเห็นว่า เราก็จะได้ นะ เราก็จะได้ จากในส่วนของโปรแกรมมาจะเห็นว่าเราไปเลือกไอตัว LCD เข้ามาเนี่ยนะ LCD เข้ามา ก็จะเห็นนะ compile ดูก่อนนะครับ กด compile ก็จะเห็นว่า นะ มัน0 error นะครับ0 error คราวนี้ นะตัว LCD ตรงนี้เราก็ให้ไปกดที่นี่นะครับ Open all file นะ จะเห็นแท็บขึ้นมาอีกด้วยกัน 3 4 แท็บนะฮะในแท็บของเห็นว่าตัวนี้เป็นจุด C จุด H นะฮะแล้วก็มีจุด C ที่นี่นะครับ นะ ในที่ LCD เนี่ย เราก็จะไปเห็นว่านะตัวนี้จะบอกว่ามันจะต่ออะไร D0 นี่ครับ D0 ต่อ enable นะครับก็ D0 นะฮะ ต่อ enable นะตัว E นะครับ D1 ต่อ RS นะครับ D1 นะต่อกับ RS นะครับ แล้วก็ นะ D2 ต่อ RW นะครับ D2 นะต่อกับ RW นะครับ คราวนี้นะวงจรเราต่อเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็ไป เขียนโปรแกรม นะครับเขียนโปรแกรม ตรงนี้ก็ ในโปรแกรมมันจะมีคำว่า LCD initial แล้วนะครับก็เขียนเลย y w h I y true T R U E นะครับ แล้วก็บอกว่า print นะ printf นะครับ printf ใช้คำสั่ง printf คราวนี้ printf นี้ใช้อย่างไรบ้างนะครับ printf ใช้ไงบ้างก็กด F1 ดูนะครับ F1 แล้วพิมพ์คำว่า printf แล้วก็ enter นะครับ ลักษณะของคำว่า printf นะครับ ก็จะมี format นะ printf string นะ printf นะ cs cstr นะ str string ก็ value นะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือ print นะ print ออกไปตรงนี้นะครับ print ตรงนี้ก็นะถ้า print อย่างนี้นะครับ print LCD put C นะแสดงว่าตัวนี้เปลี่ยนข้อมูลออกมาเป็นนะLCD นะฮะออกที่ LCD ถ้า print F เฉยๆเนี่ยมันจะไปที่ RS 232นะครับไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งตรงนี้มันต้องมีการที่จะใช้ printf ได้จะต้องนะมีตัว RS 232 ด้วยนะครับ แล้วก็ format ของมันจะเห็นว่าอย่างเช่นในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ print %2U %2U ก็คือ format ให้เป็นเอาตัวเลข 2 หลัก แล้วก็ u นั่นก็คือ unsigned คือไม่มีเครื่องหมายนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว d ตัว d นี้มี sign นะฮะเป็น sign เป็น integer นะครับ u นี่ unsigned x นะ l lx lx นี่ก็เป็น hex นะครับ เป็น hex นะครับถ้าเป็น f ก็เป็น float นะครับนะฮะเป็น d เป็น u นะครับ ก็มีตัวอย่างนะฮะในส่วนนี้ว่าจะออกเป็นเลขฐาน 16 ฐาน 10 นะครับ คราวนี้เราก็เรารู้แล้วเราก็มาเขียนนะครับ เขียนก็ print f นะครับ ตัวนี้ l เราจะออกไปที่ LCD ก็ L นะฮะ LCD นะ LCD นะครับ print f นะตัวนี้ครับ LCD put C นะครับ LCD put C แล้วก็คอมมา ถ้าอย่างนี้นะมันจะออกไปที่ LCD นะครับก็มันมี2อย่างคือ slash f นะครับ slash n นะฮะ slash n ก็คือถ้า f นี่ slash f ตัวนี้ clear คือ clear display ก่อนนะครับแต่ถ้า slash n คือ go to บรรทัดที่2ถ้า slash b คือ move นะ move back มีทั้ง go x go y นะครับอันนี้เรา slash f เอาบรรทัดแรกนะฮะ บรรทัดแรกก็คือ slash f hello hello test นะ hello test แล้วนะก็ delay นะ delay ms 100 ถ้าไม่ delay นี่มันก็จะวิ่งเร็วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งเร็วที่จริงแล้วใส่ไปข้างหนึ่งก็ติดละนะครับ delay 100 แล้วก็ทำลอง compile ดูครับ ก็ผ่านละนะครับ ผ่าน ก็ไปรันดูนะครับ รันดูก็ไปโหลดเอาโปรแกรมเข้ามา โปรแกรมอยู่ที่ไดดีนะครับอยู่ที่ auto 01 t 03นะครับ ตัวนี้ก็ 20 เมกนะครับ 20 เมกก็ลองรันดู นะครับ ก็จะเห็นว่า hello test ออกมานะครับ hello test คราวนี้นะ hello test แล้วนะครับต่อไป เราก็ จะ ให้มัน ให้เป็นเคาน์เตอร์นับนะครับให้เป็นเคาน์เตอร์นับ ผมก็จะ ไปเอา button switch นะ button switch แล้วก็ไปเอา R4.7K นะ เข้ามานะครับ R4.7 นะครับก็ ตั้งนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเอาต่อไฟ นะ power นะครับ ต่อ B0 กับ B1 แล้วก็จะมี button switch นะครับ 2 อันนะ คราวนี้ ลองรันดูนะครับเดี๋ยวเราจะทำเคาน์เตอร์นะทำเคาน์เตอร์อย่างแบบที่แล้วเนี่ย ตัวนี้นับ 1 2 3 4 ตัวนี้ก็ นับนะครับนับลงอันนี้นับขึ้นนะนับขึ้น ตัวนี้ให้ นับลงนะครับนับลงก็ ไปเขียนโปรแกรมเลยนะครับเขียนโปรแกรมเราจะนับขึ้นตัวนี้นับลงที่นี่ นะ ก็ไปบอกว่า นะ ที่นี่ก็ if นะครับ นะ if เอาตั้งตัวแปรก่อนนะตั้งตัวแปรตัวหนึ่ง vnn นะเท่ากับ ส่วน100ให้ค่าไปก่อนแล้วกัน100 compile ดูก็จะ error ทันทีนะครับ compile ดู error เพราะไม่มี vnn ตัวนี้นะเราก็ต้องไปบอกของมันว่า เป็น integer ขนาด32 บิต เป็น vnn นะครับนะบอกมันอย่างนี้บอกตัวแปรนะบอกตัวแปร ก็ compile ไปนะ เรียบร้อยนะผ่านละตัวนี้ if อะไรครับ if เอา if ออกก่อนนะ compile ดู นะผ่านละนะครับ ตัว vnn คราวนี้เราก็บอกว่า if นะวงเล็บ input ไปอ่าน input ก่อน input pin b0 นะ เท่ากับ 0 ก็คือ ถูกกดนั่นเองนะครับ ถ้าถูกกดลงไปเป็นมันก็เป็น 0 ให้ นะ vn n เท่ากับ vnn บวก1นะบวกขึ้นไป1นะ แล้วก็ ตรงนี้อ๋อแสดงนี่ด้วยนะบรรทัดที่2บรรทัดที่1ตัวนี้บรรทัดที่2 บรรทัดที่ 2 เราจะ slash n นะครับ slash n แล้วก็ใส่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ น่าจะเป็น lu นะ เปอร์เซ็นต์ lu นี่ก็คือ lu นะตัวนี้เป็น long sign นะครับ lu เปอร์เซ็นต์ lu นะครับ แล้วก็ข้อมูลของมันนั้นใส่ไว้ตรงนี้ครับ คอมมา vnn นะครับ nn ก็เอาค่า vnn นี่เข้าไปแสดงนะครับ ก็ compile ดู compile เสร็จก็ไปดูนะครับ ไปรันดู จะเห็นว่าได้ 100 คราวนี้เรากดเพิ่มนี่เข้าไป นะเป็น 1 เป็น 2 แต่ถ้ากด นะกดแช่ปุ๊บนี่มันจะขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำใหม่นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า delay น้อยๆเลยนะ delay ไม่ delay เลยนะไม่ delay เลยยิ่งหนักนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าไม่ delay เลยมันเป็นยังไง นะก็ ไม่ delay เลยนะครับ แล้วก็ compile นะ compile เสร็จก็ไปรันดู นะมันก็จะวิ่ง ในลักษณะจะกดเข้าไป นะกดเข้าไปก็ ขึ้นเยอะนะครับ นี่ นะ400เท่าไหร่ไม่รู้นะ ครับ ก็ นะมองไม่ทันนะครับ คราวนี้ นะ ตัวโปรแกรมก็จะ แสดงแล้วนะครับแสดงแล้วบวกเพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้ตัวบวกตัวนี้นะผมจะทำอย่างนี้นะครับตอนก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยนะตอน ที่จะเข้ามา Ctrl C นะแสดงเลย นะ Hello ก่อน นะครับ ก่อนที่จะเข้า loop while นะ Hello เรียบร้อยแล้ว ตอนเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นะตอนเปลี่ยนก็คือเอาไว้ข้างในนี้ นะ เมื่อมีการเปลี่ยนถึงจะนะ เมื่อมีการเปลี่ยนถึงจะ นำไปแสดงอีกทีนึงไม่ต้องแสดงเรื่อยๆนะครับก็ compile ตรงนี้แสดงว่าเข้ามาปุ๊บนี่แสดงก่อน จากนั้นเสร็จก็ ค่อย เข้ามานะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงค่อยๆแสดงอีกทีหนึ่ง นะก็ compile นะครับ Compile ไปแล้วก็ลองมารันดู นะ กด นะกดเข้าไปนะจะเห็นว่า โอ้โหนี่เพิ่มขึ้นนะเพิ่มขึ้นไป เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะ เพิ่มทีละหนึ่งก็เราก็บอกว่า เมื่อ ใส่นี่แล้วนะครับแล้วก็ให้เพิ่มขึ้นเลยแสดงเลย ถ้ากดปุ๊บมัน เปลี่ยนค่าไปเลยนะ เปลี่ยนค่าไปละ นะครับ เปลี่ยนค่าไป เสร็จแล้วก็ เราก็บอกว่า ตัวนี้ y นะตรวจสอบด้วยนะ ว่ากดคีย์เนี่ย เอาขึ้นหรือยังนะครับ y input pin ตรวจสอบดู นะ y input pin เท่ากับ 0 แสดงว่า นะครับ ถ้า input pin เท่ากับ 0 เนี่ยนะมันยังไม่ยกมือขึ้นนั่นเอง กดอยู่นะครับกดอยู่ก็ต้องไม่ไปไหนนะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะขึ้นไปทีละ หนึ่งนั่นเองนะครับ100แล้วก็ กดเข้าไปเห็นนะ1 2 3 4นะแล้วก็อันนี้ก็กดลดนะครับลดแล้วก็เขียนอีก นะครับ กดลดก็ if นะ if อยู่ตรงนี้จำวงเล็บนะครับ นะ if ก็ไปดูว่า input pin b 1นะ b 1เท่ากับ0ไหมนะเท่ากับ0เพราะฉะนั้นถ้าเท่ากับ0นะ ตัวนี้ลบลงไปนะลบ1ก็ โอเคไปนะครับ จากนั้นเสร็จก็ ไป รันดูครับ ตรงนี้นะลดนะครับลดลงไปทีละ1นะครับตัวนี้ก็เพิ่ม นะ เพิ่มไปทีละ1นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะในแลบนี้ก็คือการต่อ LCD แล้วก็ทำ เคาน์เตอร์นะเพิ่ม นะลดนะครับ นะเพิ่มลดแสดงข้อมูลเพิ่มลดนะครับ ตัววงจรนะก็คือส่วนนี้ตัวโปรแกรม นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะมี1นะ มี LCD นะครับเรา include LCD มาและตัวแปร VNN นะครับ คราวนี้ ตัวนี้ก็จะมี LCD initial แล้วก็ VNN เท่ากับ ตั้งค่าไว้ว่าเท่าไหร่นะเข้ามาก็ไปปริ้นนะฮะไปปริ้น ค่า เริ่มต้นไว้ก่อนนะจากนั้นใน loop while นะอย่าลืม loop while ในส่วนนี้ หลายคนจะผิดในส่วนนี้นะครับ while ในส่วนนี้ อันนี้ผมก็เดี๋ยวลดอันนี้ขึ้นมานะครับ ปัญหาก็คือตัววงเล็บเห็นไหมวงเล็บของ main นะครับนี่ปิดที่นี่ส่วนวงเล็บนี้เป็นของ while นะครับ วงเล็บปิดตรงนี้ก็คือเปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ while ตรงนี้เปิดตรงนี้ปิดนี้นะครับนะวงเล็บนี้สำคัญในภาษา C นะครับ ภาษา C อันนี้ก็คือในส่วนโปรแกรมก็ compile ดูนะครับแล้วก็ เอาไป รันดูนะครับ stop แล้วก็ run นะครับ